สวัสดีจ้า ทักทาย FC ช่อง YouTube แม่ไฝแน่นี่
สวัสดีครับ
ป้าถือน้ำ2ขวด3ขวด มื้อนี้เฮาลำอยู่ไสลูก
ลำอยู่ระยองบ่
อยู่ไสเว้าใหม่
ลำอยู่พานทองพี่น้อง
ปากทางบ้านเก่าพานทอง
ปากทาง บ้านเก่าพานทอง
ค่ะ
มาให้กำลังใจหลายๆเด้อพี่น้องตอนนี้ พี่น้องเบิ่งฮ้อนหลาย
ฮ้อนอากาศฮ้อนบ่มีที่บ่มีแดนที่สิอยู่พี่น้องเอ้ยชีวิตศิลปินในเมืองหลวง
บ่มีหม้องอยู่ ฮ้อนคักอีหลี
เดี๋ยวแม่ไฝสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ในงานเนาะค่ะเนี่ยเบิ่งดูพี่น้องเบิ่ง มันเป็นที่ว่างบ่มีร่มไม้นะคะไม่มีร่มไม้ชายคา มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี่ประมาณตี 4นะคะมาถึงตั้งแต่ตี 4ค่ะพี่น้อง อาศัยอยู่นำข้างถนนนี่แหละค่ะครัวก็เฮ็ดแนวกินอยู่ข้างถนนค่ะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะพี่น้องชีวิตหมอลำในเมืองหลวง อันนี้เป็นหลังเวทีค่ะ เบิ่งอันนี้เป็น แถวอัน โรงงานอุตสาหกรรมมันก็สิเป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแถวนี้โรงงานอุตสาหกรรมหลาย แม่หวัดดีค่ะ คือมื้อนี้คือได้นึ่งข้าวตะเวนแต่จ้าแม่พูน
แต่เว้นอยู่แม่บ่มีหม่องอยู่
มื้อนี้แม่พูนนึ่งข้าวตะเวนกับพี่น้อง เนี่ยแม่ครัวหลักของเฮามีแม่พูนแม่หอยแม่ตามนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ถ้าพี่น้องย่างไปเบิ่ง สวัสดีครับพี่ฟาง นี่พี่ฟางมาซอยหนึ่งครับ เราจะไปดูบรรยากาศในงานกันนะคะว่าวันนี้เป็นยังไงเบิ่งแดดพี่น้อง พูนยายไฝต้องข้ามทางไปนอนอยู่พุ่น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  มันจะเป็นร้านอาหารเก่าเพิ่นที่เพิ่นบ่มีผู้อันเฮ็ด ประกอบกิจการแล้วมันเป็นที่ว่างพอได้อาศัยนะคะ ข้ามไปนอนอยู่ฝั่งพุ่นล่ะ รถบัสก็จอดอยู่ริมถนนนะคะมันไม่มีที่จอด นี่ค่ะป้ายงานวันนี้นะคะ สนามปากทางบ้านเก่าพานทองฝั่งตรงข้ามไข่มุกหมูกระทะเด้อพี่น้องเด้อ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ แถวนี้มันสิเป็นน้ำหึม เป็นน้ำ เป็นป่าโกงกลางนี่เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ จริงๆแล้วมันลมทั้งวันแต่ว่าแดด บรรยากาศ พี่น้องบางคนว่าติดตามแม่ไฝเหมือนได้ไปเที่ยวกับแม่ไฝเลยได้เห็นบรรยากาศสถานที่ต่างๆมาติดตามกันหลายๆเด้อพี่น้องแม่ไฝสิถ่ายให้เบิ่งทุกมื้อนะคะคันบ่ติดธุรกิจภารกิจอีหลีนะคะสิบ่ให้พลาดเลย อันนี้เป็นป่าโกงกางนะคะ เวทีเฮาอยู่นี่ค่ะ โครงสร้างของเวทีตั้งเสร็จแล้วยังเหลือแต่ฉากไฟแสงสีต่างๆนะคะ แม่ค้าก็เริ่มทยอยมากันแล้ว สถานที่กว้างขวางคักอยู่พี่น้อง พู้นน่ะ มันเป็นที่ว่างนะครับเป็นที่ว่าง กว้างมาก ร้านค้ามาหลายร้านแล้ว มีลูกชิ้น มีปลาหมึกย่าง มีเครื่องดื่มนะคะพี่น้อง คันบ่ลมนี่แย่เลยเดะมื้อนี้เพราะว่าแดดคัก แดดแต่ลม ลมช่วยพัดให้เราเย็นขึ้นนะคะ ถ้าแดดแล้วนิ่งๆไม่มีลมเนี่ยโอ้ย อันนี้มันเป็นเดิน มันเป็นที่ว่าง มันก็เลยลมแรง ลมพัดเย็น อันนี้เป็นราคาบัตรวันนี้นะจ๊ะ ผู้ใหญ่180เด็ก80ค่ะ นี่คือบริเวณหน้างานหน้าเวทีข้างในนะครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้องที่มาเที่ยวงานบ่ต้องย้านบ่มีหม้องจอดรถเด้อค่ะ สถานที่กว้างกว้าง ข้างๆนี้จะเป็นลาน เขาคงจะทำเป็นที่จอดรถนะคะสำหรับแฟนคลับ ท่านผู้ชมที่มาคืนนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถนะคะ เนี่ยจอดได้หลายคันเลยล่ะ สถานที่กว้างขวาง รอบๆข้างก็จะมีแต่โรงงานนะคะ โรงงานอุตสาหกรรม นู่นนี่นั่น นั่นนี่นู่น แถวชลบุรีเนาะค่ะพี่น้อง มันขึ้นจังหวัดชลบุรีค่ะ ปากทางบ้านเก่าพานทอง ชลบุรีนะคะ ฝั่งตรงข้ามไข่มุกหมูกระทะ พี่น้อง แผนกสังกะสีของเราก็กำลังล้อมสังกะสีค่ะแน่นหนาถาวรดีคัก แรงน้ำ ล้อมเอาน้ำใจจากพี่น้อง FC ชาวชลบุรีระยอง ฉะเชิงเทราพี่น้องเขตปริมณฑล ใกล้ไกลพี่น้องกทมนะคะหลายๆคนบอกว่าสิออกมามื้อแลงนี่เพราะว่า อยู่ฝั่งรอบนอกจั่งซี้เราสามารถแสดงเวลาแสดงมันได้หลายเนาะค่ะ บ่ได้ฟ้าวได้ฟั่งคือจั่งอยู่ในเขตกรุงเทพ ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพนี่ว่า6 ทุ่มก็คือ6 ทุ่มตี 1ก็คือตี 1นะคะต้องเป๊ะๆนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่สิมายืนเฝ้าเลยนะคะแต่ว่าคันอยู่โซนรอบนอกจั่งซี้เวลาแสดงเราหลาย บางงานก็ตี 2ตี 3บางเผลอๆก็ฮอดตี 4ก็มีบางหม้องนะคะสมัยแต่ก่อนนี่ตลาดลาวบางปะกงนี่ได้จนสอดแจ้งเด้อค่ะพี่น้องตลาดลาวบางปะกงสามารถแสดงสอดแจ้งได้เลยแต่ก่อนนี้นะคะแต่เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าเป็นหยังเขาบ่ให้แสดง จริงๆแล้วรอบนี้ว่าสิลงตลาดลาวนะคะแต่ว่า บ่ได้แสดงนะคะ ก็เลยมาย้ายมาเป็นหม้องนี้ปากทางบ้านเก่าพานทองตรงนี้นะคะแต่สถานที่ก็กว้างดีอยู่ บรรจุคนได้หลายคัก คันเต็มนี่ก็โอ๊ยได้เงินบ่น้อยนะคะ มากันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร พ่อจ๋าลูกจ๋าทีมพระเอกนางเอกของเราศิลปินนักร้องหมอลำหนุ่มสาว มีแต่ผู้หน้าตาดีๆเสียงดีๆหล่อๆสวยๆเนาะค่ะเอาความน่ารักความหล่อความ บันเทิงมาฝากมาต้อนพี่น้องอู้ยลมแฮงคักพี่น้อง ลมแฮงลมแฮง น้องๆบางส่วนก็อาศัยนอนใต้เวทีนะคะอาศัยร่มเงาของเวที บางคนก็ไปหาเช่าห้องนอน บางคนก็ไปนอนบ้าน FC แต่แม่ไฝก็นอนอยู่หลังฮ้านนี่ล่ะกับกำนันแพบ่หนีไปไสนะคะนอนอยู่รถบัสอยู่แถวๆเวทีนี่ล่ะค่ะ ไม่หนีไปไหนอยู่ที่นี่ตลอด ถ้าพี่น้องอยากมาหายามมื้อเว็นก็มาถามหาได้เลยอยู่รถบัสคันสีน้ำเงินน่ะค่ะ กำนันแพอยู่ไหนแม่ไฝอยู่ไหนอยู่แถวๆนั้นล่ะครับบ่หนีไปไสดอก อันนี้แผนกสังกะสีของเราเนาะค่ะ อันนี้ทีมงานรั้วสังกะสีเป็นของพี่คำมอดนะคะคำมอดพรขุนเดชนะคะ รั้วสังกะสีล้อมงานติดต่อได้นะคะ คำมอดพรขุนเดช ลม พัดตึงกำภูกระดึงเขตเมืองเลย ยังจำคำที่ไผเอ่ย ว่าบ่เคยจะคิดลืมแฟน ยกมือขึ้นบายบายตอนที่อ้ายจะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟน หนุ่มขอนแก่นผวาผวัง ลงกรุงเทพรอบนี้รู้สึกว่าพี่น้องสิหลายทุกหม่องนะคะ ตลาดกินซ่ารังสิตก็คนหลาย ปั๊มปตท.ปู่เจ้าสมิงพรายก็คนหลาย มื้อแลงนี่หวังว่าคือสิหลายคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อแลงนี่ก็น่าสิหลายเนาะค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ลูกหลานหมอลำเสียงวิหคหลายๆแหน่เด้อพี่น้อง มื้อแลงนี่ส่งท้ายแล้ว มื้ออื่นเฮาสิออกไปเล่นแถวลพบุรีพุ้นเด้ค่ะ มื้ออื่นนี่เล่นแถวลพบุรี บ่ได้เล่นอยู่ในกรุงเทพฯแล้วเด้ เล่นคืนนี้แล้วก็ออกลพบุรีเลยนะคะ กำลังใจจากท่านคือสิ่งสำคัญ หมอลำเสียงวิหคของเรานะคะ ต่อสู้เพื่อมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ปรับปรุงพัฒนาผลงาน พู้น รถก็ต้องไปจอดอยู่ข้างนอก พู้น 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 รถจอด น้องๆก็พักผ่อนนำข้างรถ นำใต้เวที เอา สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนค่ะ มื้อแลงเจอกันปากทางบ้านเก่าพานทองนะคะ ชลบุรี สำหรับคลิปนี้ยายไฝขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย